ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับเปิดประวัติหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ผู้ที่เป็นตำนานภาพปิดทองหลังพระของจริง ลูกศิษย์ลูกหาหลั่งไหลเข้ากราบไหว้จากทั่วทุกสารทิศ วันละนับหมื่นคน มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน จาก Facebook เพจศรัทธาบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้แชร์เรื่องราวตำนานปิดทองหลังพระ โดยระบุว่า ครั้งหนึ่ง มีผู้ศรัทธาท่านหนึ่ง เห็นภาพของหลวงปู่ศิลาใน Facebook โดยที่ไม่รู้จักหลวงปู่มาก่อน คิดว่าหลวงปู่ท่านละสังขารแล้ว แต่เกิดปิติศรัทธาจึงบนบานกับภาพในเฟซนั้น ในสิ่งที่ตนทุกข์ใจอยู่ว่า หากสำเร็จจะไปปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่ที่วัด ปรากฏว่าทุกอย่างผ่านพ้นเป็นไปตามคำขอ ตามความประสงค์ จึงสุ่มเดามาที่วัด ซึ่งยุคนั้นที่วัดไม่มีรูปเหมือนของหลวงปู่เลย มีแต่องค์จริง ท่านนั่งอยู่บนกุฏิ สองสามีภรรยาขอโอกาสแก้บน โดยการปิดทอง หลวงปู่ท่านก็เมตตา ให้ปิดทองบนแผ่นหลังของท่าน ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน และธรรมอุทยาน จึงมีรูปหล่อหลวงปู่ ไว้ให้พุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาปิดทอง เหตุการณ์ที่สอง หลวงปู่ศิลา รอดจากอุบัติเหตุกระบะหวิดชนเบนซ์ ครั้งหนึ่งเคยเป็นข่าวโด่งดังมาก หลวงปู่ศิลาท่านมีญาณหยั่งรู้อุบัติเหตุ ซึ่งกำลังเดินทางจากกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ จู่ๆได้มีรถกระบะเสียหลักขับข้ามเลน มาเกือบจะพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้ รถกระบะคันดังกล่าวหยุดได้ก่อนที่จะถึงรถของหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ทำให้คนขับหักหลบได้ทัน ซึ่งคนขับรถและลูกศิษย์ต่างก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ศิลา และแน่นอนว่าหลังจากมีการโพสต์คลิปดังกล่าว ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ และมีการแชร์เป็นจำนวนมาก นายจารุวัฒน์ภูมิเขียน อายุ สามสิบห้า ปี คนขับรถของหลวงปู่ศิลา ได้กล่าวว่า ขณะเกิดเหตุ ตนเองได้ขับรถเบนซ์ทะเบียน หก กไก่ ททฐาน เก้าห้าเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร พาหลวงปู่เดินทางออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประมาณ สามสิบ นาที วิ่งถนนสายกาฬสินธุ์มุกดาหาร พอมาถึงจุดเกิดเหตุ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบ นาที ช่วงบริเวณบ้านภูเขาทอง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ตนเองก็ได้คุยกับหลวงปู่ว่า บ้านภูเขาทองอยู่เขตอำเภอไหน หลังจากคุยกันเสร็จก็มีรถกระบะขับเสียหลักข้ามเลนมาตัดหน้ารถของหลวงปู่ศิลา ตอนนั้นตนเองรู้สึกตกใจมาก แต่หลวงปู่ก็บอกว่าให้ขับรถรีบๆ โดยพูดเป็นภาษาอีสานว่า ฟ้าวฟ้าว แล้วตนก็ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้น จนรถพ้นจากรถกระบะคันดังกล่าว ก่อนที่หลวงปู่จะถามด้วยความเป็นห่วงว่ามีใครเป็นอะไรไหม แล้วในความโชคร้ายก็มีความโชคดี คือรถนำขบวนของหลวงปู่เป็นรถกู้ภัย ของมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท อำเภอเขาวง หลังจากเกิดเหตุ รถกู้ภัยจึงได้กลับรถ เพื่อมาช่วยเหลือรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุ และโชคดีที่คนขับรถกระบะคันดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่สภาพรถกระบะพังเสียหายทั้งคัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว ก็ได้นำส่งโรงพยาบาล จากนั้นตนเองก็ได้พาหลวงปู่เดินทางมางานเจริญพระพุทธมนต์ต่อไป นายจารุวัฒน์ยังกล่าวอีกว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์ หลวงปู่ได้กำชับให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะไปเช็คช่วงล่าง โดยเปลี่ยนโช้ครถทั้งหมด เพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวาน และรถก็ยังไม่ได้มีการทดสอบเลย หลังจากที่ซ่อมเสร็จก็นำมาใช้งานในวันนี้ พาหลวงปู่มางานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็เจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว สำหรับตนเองนั้นเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่จึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มาได้ เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ เพราะในรถนั้นมีพระของหลวงปู่ตั้งอยู่หน้ารถที่เพิ่งนำมาวางไว้เมื่อเช้า และตนเองก็แขวนพระของหลวงปู่ติดตัวตลอดเวลาด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลา หรือหลวงปู่มหาศิลา แชร์ในเรื่องของความศรัทธาปาฏิหาริย์ต่างๆ ซึ่งหลวงปู่มีเมตตากับประชาชนที่เข้ามากราบไหว้ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลา สิริจันโท บ้านแก่เป๊ะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนได้เข้าร่วมพิธีถวายกุฏิพระราชวัตรธรรมโสพล หลวงปู่ศิลาสิริจันโท โดยมีนายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจากหลายหน่วยงาน ร่วมจุดธูปเทียนบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นพระสงฆ์ได้สวดเจริญพระพุทธมนต์และเจริญชัยมงคลคาถา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมงาน โดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้มอบให้พระครูปลัดวชิระโสภณญาณชัยชุตินทโร รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน เป็นตัวแทนกล่าวโอวาทธรรม เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมงาน ซึ่งมีใจความหนึ่งว่า เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดีพอแหงแล้วล่ะ ได้พบพระพุทธศาสนา ก็เป็นของดีพอแหงแล้วล่ะ ได้รู้แจ้งทางโลก ทางพรหมโลก ทางสวรรค์ จนฮอดพระนิพพานพุนละ ก็เป็นของดีแล้วล่ะ ให้ปฏิบัติเอา ให้หมั่นทำบุญ ทำทาน ให้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล หลวงปู่ศิลาสิริจันโทยังได้เป่าสัง แสดงพลัง ว่าท่านยังแข็งแรงดีอยู่ ทำให้ลูกศิษย์ต่างสาธุ ขอให้องค์หลวงปู่มีสุขภาพแข็งแรง อยู่เผยแผ่พระพุทธศาสนา และบารมีให้ลูกศิษย์ลูกหาได้พึ่งพาอาศัย บารมีหลวงปู่นานๆด้วย สำหรับประวัติของหลวงปู่มหาศิลา หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท มีนามเดิมชื่อ ศิลา นินจันทร์ เกิดเมื่อ สิบสี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ขึ้น แปด ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีระกา ปัจจุบันท่านอายุ เจ็ดสิบแปด ปี เป็นบุตรของนายแก่นและนางน้อยนินจันทร์ บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งอายุ สิบห้า ปี ณ วัดธาตุประทับ และอุปสมบทสังกัดมหานิกาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ณ วัดบุรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระสิริวุฒิเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น หลวงปู่พระมหาศิลาศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และเปรียญธรรมหกประโยค รับพัดเปรียญกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณารามจังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้ว หลวงปู่พระมหาศิลาได้จาริกแสวงบุญปลีกวิเวกไปหลายจังหวัด เช่นจังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่าและภูเขา อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย สู่ภูเขาควาย สปป.ลาว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดินทางไปกับหลวงพ่อ บ้านชาติ วัดบ้านชาติ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งปัจจุบันท่านได้มรณภาพแล้ว ได้พบกับครูบาอาจารย์มากมายเช่น หลวงปู่ทองมา ถาวโร หลวงปู่บุญมี สิรินทโร หลวงปู่ลี กุศลธโร และเป็นสหธรรมมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูปเช่น หลวงพ่อสมาน ธรรมรักขิโต หลวงปู่หนู อินทวันโน หลวงปู่สมสิทธิ์ รักขิสีโล หลวงปู่ล้อม ศีลสังวโร หลวงปู่พระมหาศิลา ได้ร่ำเรียนวิปัสสนา และเรียนอักษรธรรมลาว อ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาธรรม ใบลาน สายสมเด็จลุน จากสปป.ลาว หลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา หลวงปู่พระมหาศิลา ได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพสีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวก ณ สวนสงฆ์ บ้านแกเป๊ะ เหล่าศิษยานุศิษย์จึงรวมกันสร้างกุฏิถวายหลวงปู่ศิลา ได้จำพรรษาตลอดมา พระธรรมรัตนดิลก เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษก พระกลิ่งวัดสุทัศน์ และหลายวัดในภาคอีสาน จะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตา เรื่องพุทธาคม วัดปฏิบัติ ความเมตตา ความสันโดษ และเรื่องญาณหยั่งรู้ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากนี้ยังมีอีก สิบห้า เรื่องที่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท วันนี้ทางเจ้าวิหารชาแนลซึ่งได้ข้อมูลมาจากอาจารย์โด่งและอาจารย์ลิงก์เกี่ยวกับ สิบห้า เรื่องที่หลายคนยังไม่รู้มาให้ทุกท่านได้รับฟังกัน หนึ่ง ท่านไม่ใช่คนร้อยเอ็ดโดยกำเนิด บ้านเกิดเดิมคือสุรินทร์ สอง ท่านมีชื่อเล่นเดิมคือบิน ซึ่งภายหลังเรียกกันว่าหิน เพื่อที่จะมาสอดคล้องกับชื่อจริงคือศิลา สาม ท่านสอบได้ปริญญาธรรมหกประโยค เป็นรูปแรก ของสำนักวัดบุรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด และเคยเป็นครูสอนปริยัติธรรม สี่ ท่านเคยขุดหลุมอยู่จำพรรษา อยู่ที่วัดหนองดู จนชาวบ้านเรียกหลวงปู่หลุม ห้า ท่านเป็นลูกศิษย์ในองค์หลวงปู่ทองมาถาวโร พระเกจิผู้เรืองวิทยาคมของร้อยเอ็ด หก ท่านเชี่ยวชาญในพุทธาคม ในด้านขับไล่สิ่งอัปมงคล ผีสางต่างๆ จนชาวบ้านเรียกท่าน หลวงปู่หินผีย่าน ซึ่งก็คือผีกลัวนั่นเอง เจ็ด วัตถุมงคลที่โด่งดังมากสุดที่ทำให้ท่านมีชื่อเสียงคือ ตะกรุดห้อยคอสุนัข มีฤทธิ์คงกระพัน ยิงไม่ถูกสุนัขบ้าง ปืนขัดลำกล้องบ้าง ตะกรุดสมัยแรกเริ่ม ทำจากกระป๋อง ปลากระป๋อง และฝาบาตรตัดเป็นแผ่นจานแล้วม้วนใส่พลาสติก แปด ท่านเป็นศิษย์สายวิทยาคม หลวงปู่สำเร็จลุน ผ่านทางญาท่านปทุม หลวงปู่ศรีบัว ผ่านทางพ่อใหญ่พรหมมา ศิษย์หลวงปู่พิบูล และท่านยังเป็นศิษย์สายกรรมฐาน โดยมีความเลื่อมใสศรัทธา และเคยไปพบหลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่เทศเทศรังสี และหลวงปู่อ่อนศรีด้วย เก้า หลวงปู่บวชในคณะมหานิกาย เณร บวกพระ นับรวมที่ครองเพศสมณะได้ หกสิบเอ็ด ปี สึกสองรอบ รอบแรกหนึ่งปี รอบสองแปดเดือน อุปสมบทรอบสองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สิบ หลวงปู่ท่านขอยติแบบทันหิกรรม นับพรรษาต่อ ยติเป็นสงฆ์คณะธรรมยุตในบั้นปลายชีวิต เพื่อบูชาพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ฝ่ายกรรมฐาน และเพื่อตั้งวัดพระธาตุหมื่นหิน ให้เป็นสังกัดธรรมยุต สิบเอ็ด วัตถุมงคลยุคแรก ตระกูลพระผง ท่านแกะพิมพ์เอง ผสมมวลสาร กดพิมพ์เอง มีทั้งเนื้อดิน เนื้อว่าน และมวลสารต่างๆ ตามแต่ท่านจะหาได้ ลูกศิษย์สมัยนั้นได้รับแจกกันทั่วหน้า เหรียญเนื้อเงินรุ่นแรก สิบหก เหรียญ จานเต็มเหรียญ ถือเป็นที่สุดของสายเหรียญ ราคาข้ามล้าน สิบสอง ท่านสำเร็จมูลกระจาย และแตกฉานคาถาวิทยาคม ทำลาว ตัวเซียน และเป็นหมอยาสมุนไพรโบราณ สิบสาม ท่านได้รับการแต่งตั้ง เป็นองค์อุปถัมภ์พระธาตุพนม เป็นรูปที่สาม นับจากหลวงปู่รอด วัดทุ่งศรีเมืองในรอบ เจ็ดสิบสาม ปี สิบสี่ หลวงปู่ท่าน ตาบอดด้านซ้าย เนื่องจากความดันในตา สิบห้า หลวงปู่ท่าน สงเคราะห์วัด สังคม ชุมชน โรงเรียน โรงพยาบาล มากกว่าร้อยล้านบาท สุดท้าย หลวงปู่ท่าน เคยปรารถนา พุทธภูมิ ท่านจึงมีบารมีสูงมาก จนพวกเราเหล่าลูกศิษย์ได้อาศัยร่มเงาบารมี แห่งพระอริยสงฆ์ผู้มีเมตตาอันประมาณมิได้ เรียบเรียงจากประสบการณ์ส่วนตัว และข้อมูลจากสื่อต่างๆ โดยอาจารย์โด่งและอาจารย์ลิง ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านมีโชคลาภ อำนาจ วาสนา เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ประสบสิ่งอันพึงปรารถนา ทุกทิพาราตรีการเทิน สาธุ